ไม่มีทางหรอก วันนี้แกต้องโดนจัดการ เป็นยังไงล่ะฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่ายังไงแกน่ะก็แพ้ฉัน ไม่จริงมันมีพวกของได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแต่ฉันจะกลับมาอีก
Magic.
ฉันกลับมาแล้ว
ฉันน่ะพร้อมมานานแล้ว มันหายไปได้ยังไงกัน ว้าย
แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่
นี่แหละคือจุดจบของแก